วิ่ง
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยต้องขี่รถกระบะไปเนาะ
ต่อรถกระบะไปครับ
เพราะว่าฝนมันตก
ยามของดัก กุ้งครับอยู่อ่างครับงั้นเดี๋ยวน้ำท่วมจบเลยนะหายของเรา
ฝนตกพี่น้องเอ้ยต้องเอารถกระบะไป
ไป
ไป
เคยช่วยหน่อย ถ้าตกก็วิ่งขึ้นรถเราจบ
เนาะ
ทั้งคืนเราเต็มพื้นตกไม่ตกทีดูปลามันขึ้นมาจอบปลา
นี่ FC เราต้องขี่รถกระบะไปเลยนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตก
ฝนมาแล้วจุ่ม
เดี๋ยวมันจะเปียกเนาะ
เต็มพื้นเลยเนาะ บอกเตโซสวัสดีครับ
นี่ FC มากับพี่บ่าวนะ
สวัสดีครับผม
บ่าวเตสู้นะครับ
รอครับรอ
โอ้แสดงว่าภารกิจที่อันนี้เราต้องรีบทำนะก่อนที่ฝนจะตกหนัก
ใช่ เดี๋ยวน้ำจะท่วมคลองเราจบ
เราต้องรีบทำ อะไรนะตะข่ายดักปลาบอก ทำที่ดักปลาเนาะ
นี่นั่นแหละ งั้นเดี๋ยวฝนมาแล้วโอ้โหคนนี้
นี่ FC ต้องรีบไปนะ
ปลาลงมาเลย
อย่างด่วนนะท่านผู้ชม เพราะว่าฝนตกวันนี้ก็เลยต้องขี่รถบะไปนะพี่น้อง
เต็มพื้นแล้วฝนนะแต่มันไม่รอดเลยนี้ตกแน่นอนแน่นอนเลย
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ว่าพายุมานะพายุเข้า
พายุเข้าพี่น้อง
<coughs>
ต้องขี่รถใหญ่มายามกับดักกุ้ง เผื่อมันฝนตกเราจะได้วิ่งเข้ารถเลยเนาะ
เอามอเตอร์ไซค์ไปไม่ไหวน่ากลัวดำมันมาเลย โอ้ ถ้าตกในปลามันขึ้นมาไข่เต็มเลย
ดู FC ฟ้ามืดฟ้ามัวมาทุกมุมเลยเนาะ
มีหยดน้ำไหมไม่หยดหรอก
เอาละเอารถกระบะมาก็สบายใจหน่อยละ พี่น้องอย่างน้อยๆเราก็ไม่เปียกแล้ว แต่ว่าหยอดมาแรงๆแล้วนะ รีบเก็บเลยนะ
รีบเก็บเลยวิ่งเก็บเลย นี่เวลาดูแล้ววันนี้
เก็บแบบชุลมุนวุ่นวายไปเลย
รีบ
วิ่งไปเลย
<coughs>
เอาทั้งน้ำไปด้วยนะ กระป๋องไม่ต้องรอน้ำแห้ง
มืดแล้วมืดเลยนะ สายเลยนะ จบเถอะ มาครับพี่น้องมาถึงอ่างเก็บน้ำแล้วนะครับผม ก็ต้อง การเก็บด้วยด่วนนะครับ เดี๋ยวฝนจะเทลงมาเทลงมา จริงเลย เออ ถ้าดินแห้งลงได้ดินนิ่มลงไม่ได้เลยนะจอดแล้วนะ ล้อไหลเรื่อยๆเลย
เราได้ยูรถอีกแล้วเนาะ
เอ้ยมันก็มันตกเลยมันตกเยอะ เฮ้ย ไม่รู้ ได้เนาะโอเค ไป
ไป FC
ดูครับซีดูโอ้โหออกมาข้างนอกเย็นเลย โอ้ดูครับมีไหล
ไปรีบ จะปิดกระจกรถก่อน
กองหายมาเลยว่ะ
ฮะ
ได้แล้วลมพัด
เอาอีกแล้วเหรอ อ้าว <laughs> งานเข้าแล้วทีนี้เจ้าจะงมยังไงล่ะ
โอ้ ได้แล้วไอ้ที่
โอ้เมื่อคืนลมแรงใช่พี่บ่าว
ห้ามมันนะ
ปัญหาใหญ่แล้วกระป๋องหายหมดเลย โอ้ยฮะ ฮะ ฝนตก พี่น้องเอ๋ย โอ้ยกระป๋องไม่เหลือ แต่ว่ามันยังเห็นเสาอยู่นิดๆอยู่
ไม่ ลงเลย โอ้สิ่งเลย
โอ้พี่บ่าว เสียงมาแล้วฝน เสียงอื้อๆมาแล้วนน
กินได้เลย โอ้ย หายหมดเลยวะ
กระป๋องหายพี่น้องเอ้ย โอ้ดูท่านผู้ชม โอ้ยฝนตกหนัก
โอ้หายหมดเลย
เอาแล้วจะเอายังไงล่ะมันใส่ได้ตรงนี้ก็เจ้าก็ใส่แล้ววันนั้นน่ะ เจ้าใส่ได้อยู่นี่น่ะ เดี๋ยวค่อยมาหาเนาะ นั่นน่ะพี่บ่าว ไม้เมื่อกี้นี่เอา เดินเอาอย่างนี้เลยเหรอแถวนี้เจ้าก็ใส่เลย มองไม่เห็นแล้วบ่ โอ้ FC กระป๋องหายพี่น้องเพราะว่าลมมันแรงมันพัดไปหมดเลย เอาไงพี่บ่าว โอ้เสียดายนี่ประมาณ 5-6 กระป๋องแล้วเนี่ยเจ้าข้ามไปนะ เฮ้ย ฝนมันตกแรงแล้วนะพี่บ่าว ฝนตกแรงแล้ว FC เดี๋ยวผมอยู่ใกล้ๆรถนี่นะ ฝนตกแรงพี่น้องเอ้ย มันมาแล้วพี่น้องมันมาแล้ว มาแล้ว เหยาะเหยาะแยะแยะแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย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  พี่บ่าวรีบเก็บอย่างด่วนนะ FC โน่นโน่นมาแล้ว FC โน่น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 มาแล้ว ไอ้ยาฝนตกหนัก พี่น้องแรงเลย ก็รีบเก็บอย่างด่วนนะท่านผู้ชม โอ้ปัญหาใหญ่เลยนะพี่น้องอันนี้เม็ดฝนเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วล่ะ ผมต้องอยู่ใกล้ๆรถนะเพราะว่าผมเป็นผู้จับโทรศัพท์นะพี่น้อง ถ้าเกิดฝนตกอีอะขึ้นมานี่ก็วิ่งขึ้นรถเลยแต่ว่ากระป๋องนี้น่าจะหายเยอะนะ น่าจะหายเยอะนะเพราะว่าไอ้หลักที่เราปักเอาไว้ดักกุ้งเนี่ยมันล้มใน FC เมื่อคืนลมมันแรง ทำให้ นะครับ โอ้ยผมขับรถไปรับพี่บ่าวดีกว่าเพราะว่ามันฝนตกมาแล้ว FC ตกแล้วฝนตกแล้ว ไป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  เดี๋ยว stop ไปก่อน เรามาดูว่ากระป๋องมันได้คืนเท่าไหร่
หายมา10เลย
หายกี่ประมาณกี่ตัว
เต็มมือเมื่อวานเต็ม สวยเลย
ได้คืน ประมาณครึ่งหนึ่ง หายครึ่งหนึ่ง
ตายแล้วเจ๊งเลยขาดทุนเลยสิ
โอ้ยตายแล้วกระป๋องหายไปหมดเลย FC อ่ะ
เอาไปเลย ทำไง
ถือว่าเดี๋ยวทำใหม่โอ้ลมแรง เม็ดฝนมาใหญ่แล้ว FC อ่ะเดี๋ยวรีบกลับก่อน ฝนตกนะ FC เม็ดใหญ่มาแล้วนี่ปอแปะปอแปะมาแล้ว
ไป ข้างหน้า
อ่ะโอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม